สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วันนี้มากันดึกนิดนึงนะครับสำหรับการคัดทีมที่มีสถิติ Head to Head ดีที่สุดประจำวันมาฝากกัน แต่ก่อนอื่นไปสรุปผลงานเมื่อวานที่ผ่านมาคัดมา หกเจ็ด คู่ เข้าเป้า สาม คู่เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับ แล้วก็ในส่วนของ สาม ทีมที่คัดมาก็แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เข้าเป้า หนึ่ง ครับ และสำหรับค่ำคืนนี้คัดมา เจ็ด คู่มาฝากมีทั้งชนะ Head to Head หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มที่คู่แรกครับเวลาเที่ยงคืนไปกันที่ลีกเล็กของนอร์เวย์ครับนอร์สแตนครับต่อ หนึ่งจุดห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพบกัน สาม ครั้ง คู่ที่สองฮิสตันบูลไปเยือนราคาเสมอเสมอคู่นี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คู่ที่สามไปกันที่ลีกรองของอุรุกวัยครับเนซิออนเนลมอนติวิโอทีมสำรองครับคู่นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พบกัน สี่ ครั้งชนะ สี่ ครั้ง แล้วก็คู่ที่สี่ไปกันที่บัลแกเรียครับโชโนโมเรตต่อ หนึ่งจุดห้า คู่นี้ชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คู่ที่ห้าไปกันที่ไอร์แลนด์เหนือครับลีกรองลีก ยู ยี่สิบ ครับลินฟินครับต่อ สอง ลูกคู่นี้ Head to Head เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่ที่หกไปกันที่เม็กซิโกบอลหญิงเม็กซิโกครับตริเกต่อ หนึ่งจุดสองห้า Head to Head เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคู่ที่เจ็ดครับ Head to Head ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ก็ยกให้มอนเทเรคู่นี้แอดยกให้เป็นทีเด็ดประจำวันด้วยนะครับมอนเทเรราคาเมื่อช่วงเช้าอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับและเซตสามทีมที่จัดมาฝากกันนะครับได้แก่คู่ที่หนึ่งเที่ยงคืนนอร์สแตนต่อ หนึ่งจุดห้า คู่นี้ Head to Head ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่ที่สองเนซิออนเนลมอนเตวิโอเนี่ยทีมสำรองก็ต่อ ศูนย์จุดห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันคู่ที่สามไปกันที่ช่วงเช้าครับติเกทีมหญิงของเม็กซิโกต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับไปดูทีมแรกกันก่อนนะครับนอร์สแตนดิวิชั่นสามของนอร์เวย์ครับพบกันมาสามครั้งชนะทั้งสามครั้งโดยเฉพาะในบ้านปีที่แล้วชนะถึง ห้าศูนย์ แล้วก็ก่อนนั้นก็มี เจ็ดศูนย์ แต่ต้นปีที่ผ่านมาไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ วันนี้มีลุ้นนะครับลุ้นเม็ดที่สองกันส่วนในคู่ที่สองครับลีกสำรองของอุรุกวัยครับเนซิออนเนลมอนติวิโอทีมสำรองต่อ ศูนย์จุดห้า คู่นี้พบกันสี่ครั้งชนะทั้งสี่ครั้งครับโดยเฉพาะเป็นทีมเหย้าเนี่ยชนะ สี่สอง สองหนึ่ง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า ชนะก็คือชนะครับและทีมที่สามครับไปกันที่เม็กซิโกครับฟุตบอลหญิงเม็กซิโกเวลา เจ็ดนาฬิกาตริเกไปเยือนโตลูกาครับซึ่งคู่นี้พบกันสิบครั้งล่าสุดเนี่ยทีมเยือนตริเกชนะไปจนถึงเก้าครั้งเสมอหนึ่งครั้งไม่เคยแพ้ครับซึ่งล่าสุดเมื่อเดือนสองต้นปีไปเยือนชนะถึง เจ็ดศูนย์ สรุปสามคู่ที่เน้นๆมาฝากทุกท่านในค่ำคืนนี้ครับคู่แรกนอร์สแตน หนึ่งจุดห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนอร์เวย์ดีสามเวลาเที่ยงคืนนะครับคู่ที่สองตีหนึ่งเนซิออนเนลมอนเตดิเดโอสำรองต่อ ศูนย์จุดห้า ครับคู่นี้ก็ Head to Head ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแล้วก็คู่ที่สามครับเจ็ดโมงเช้าตริเกทีมหญิงครับบอลหญิงเม็กซิโกต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลุ้นเม็ดที่สองมีลุ้นแน่นอนนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ขอให้รวยๆทุกท่านครับ